ก็วันนี้นะครับผมพี่ก็ได้เอาเจ้าบักแดงอวบนะครับผมออกมาขี่นะครับคลิปนี้นะครับผมเป็นการที่ว่าพี่จะเอาเจ้าบักนิวนะครับผมออกมาขี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราอยู่กันในมุม GoPro ทั้งคลิปเลยนะครับผมก็โอเค ไปดิ <laughs> เยสเอาว่ะเยสเยสเอาว่ะไอ้เหี้ยเตือนตันตัน <laughs> เอาตีไปเลี้ยวตีไปเลี้ยวไอ้เหี้ย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับก็พบผมอีกแล้วในช่อง nos r fifteen กันแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมพี่ก็ได้เอาเจ้าบักแดงอวบนะครับผมออกมาขี่นะครับแล้วพี่จะไปรับ ไอ้เพิ่มนะครับผมนะครับแต่คลิปนี้นะครับผมเป็นการที่ว่าพี่จะเอาเจ้าบักนิวนะครับผมออกมาขี่ด้วยนะครับผมแต่ทีนี้พี่ต้องไปรับมันก่อนนะครับนะครับมันไม่มีทางปัญญากลับบ้านเองนะครับผม <laughs> นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวพี่จะไปรับมันก่อนนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปบักแดงอวบกับบักนิวนะครับผม เรียกซะว่า VS กันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของผมด้วยนะครับช่องเฟซของผมก็ชื่อ Thanayu Hirunrat นะครับผมก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะครับผมก็ตอนนี้นะผมเป็นเวลากี่โมงแล้ววะ <laughs> เวลาทีเล็กมันไม่ค่อยตรงนะครับผมไอ้เหี้ยเวลาตอนนี้ก็ตี 1แล้วครับ บ้าไปแล้วนะครับ <laughs> นะครับผมก็โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่กันเส้นนวมินทร์นะครับผมเดี๋ยวเราจะขี่ไปรับไอเด็กกะโปกกันนะครับผมเด็กกะโปกเพิ่มนะครับผมไม่รู้ทำเหี้ยอะไรนะครับ ขอโทษนะครับผมท่อรถพี่แม่งชอบยิงนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะทำคลิปนะครับผมเอาเจ้าบักนิวนะครับผมกับ บักแดงอวบออกมาขี่แต่พี่จะให้ไอ้เพิ่มเนี่ยนะครับผม ที่พี่จะรับมันเนี่ย จะเอามันมาขี่เจ้าบักแดงอวบนะครับผมตอนแรกพี่จะให้มันขี่บักนิวนะครับผมแต่มันขี่รถมีคลัตช์ไม่เป็นนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวพี่จะ เอาเจ้าบักนิวออกมาขี่แล้วก็ให้เพิ่มมันขี่พีเซ็กนะครับผม ไปเดี๋ยวเราอยู่กันในมุม GoPro ทั้งคลิปเลยนะครับผมก็โอเคเฮ้ยพิชาครับน้องๆเขียนไบรท์สร้างนะครับถนนก็รถเยอะนะครับผมก็ช่วงนี้นะครับผมตอนเย็นนะขอโทษครับไป เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผมก็เมื่อกี้พี่ไปขี่มาแล้วนะครับผมแต่พี่ไม่ได้ทำคลิปอ่ะโทษทีนะน้องๆหลังจากสเต็ปเจ้าบักแดกอวบนะครับผมพี่ขอเสริมความสักนิดนึงนะก็ เจ้าบักแดกอวบนะครับผมพี่ก็ได้ทำการอัพสเต็ปไปแล้วนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ทำการจับ GPS เลยนะครับผมก็ กลับมาเฟืองแตกอีกแล้วนะครับผมพี่ก็ทำการเปลี่ยนเฟืองไปนะครับผมก็ตอนแรกมันอยู่เฟืองที่14นะครับผมเบอร์14มั้งรู้สึกเนาะก็ถ้าใครดูติดตามหรือดูเฟซพี่อยู่พี่ก็จะถ่ายรูปลงอยู่นะครับผมที่พี่หายไปไม่ใช่อะไรนะครับผมคือพี่เปลี่ยนมือถือแล้วก็กูขี้เกียจครับ <laughs> วิเกียรติครับนะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับผมหายไปนานเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยน้องๆพี่ๆด้วยนะครับผมแต่ข่าวดีนะครับผมช่องของพี่นะครับผมก็ครบ 1,000 ผู้ติดตามแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆพี่ๆมากๆเลยนะครับผมถึงจะด่ากันถึงจะทะเลาะกันหรือยังไงกันพี่ก็ไม่โกรธนะครับผมพี่ก็ต้องขอโทษในสิ่งที่พี่ทำอะไรไม่ดีให้กับน้องๆด้วยนะครับผมบางทีพี่ ทำอะไรไม่ดีให้กับน้องๆพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเฟืองหลังตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์15นะครับผมแต่เบอร์ใหญ่พี่ไม่รู้นะพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะ มันยังไม่แตกนะครับ <laughs> พี่เป็นคนใช้ของประหยัดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรา จะไปรับไอเด็กกะโปโลเพิ่มกันนะครับผมเดี๋ยวเรา warp ไปรับมันแล้วก็เราไปเจอกันต่อที่ตัดใหม่ทางที่เราขับมากันเลยดีกว่าโอเคไปครับ เยสเอาอะ คุณใจอยู่ใต้นู้นปะวะแป๊บนึง อยู่ใต้ยังไง เด็ก มา ครับผม ขี่ดีได้เด็กเหี้ย <laughs> ไปรถไม่มีแล้วไปเลย เดี๋ยวรออ๋อเหี้ยแล้วเนี่ยอยากเสิร์ฟไปสัตว์ <laughs> เหี้ย ไป ระวังรถระวังรถ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้ทำการสลับรถเปลี่ยนกันละโอ้โหไฟท้ายพี่เซ็กมันสวยเลยเหลือเกินนะครับ โอ้โห ก็สำหรับเจ้าบักนิวนะผมพี่ไม่ได้ให้เอาออกมาขี่เลยนะครับดูฝุ่นเดียวโห
Okay.
<laughs> นะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะไปทำการขี่เล่นๆกันนะครับผม จะใส่เดี่ยวหรือเปล่า แม่งแอคว่ะไอ้เหี้ย แอคที่หมายเย็ดเย็ดเย็ดเอาว่ะ <laughs> ไปเดี๋ยว ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการขี่เล่นๆกันนะผมก็ให้น้องๆมันขี่บ้างนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะผมก็คือพี่สนิทกันนะผมก็เลย ให้น้องขี่ได้นะผมจะอยู่ในความดูแลของพี่นะเดี๋ยวเราจะไปขี่กันตัดใหม่เดี๋ยวเราวับไปกันตรงตัดใหม่กันดีกว่าโอเคไปกันเลย ไปวะเอาวะ เยส ฮะไปเนี่ยออกตัดเนี่ย เข้าซอยชุมชนไปเลย
Okay.
ไปเลยโอ้ย เหี้ยแม่งเบี่ยงกูไอ้สัตว์เลยกูเสิร์ฟแม่งเลย ก็ส่วนเจ้าบักนิวนะครับผม พี่ก็ไม่ทำการออกมาขี่เลยนะครับผม นอกจากว่าจะมีอีเวนต์หรืออะไรเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญพี่ถึงจะออกมาขี่นะแต่พี่ไม่ได้ขี่เลยปะก็คือจอดเน่าเลยนะครับผมรวมทั้งบักเทาด้วยนะครับผม บักเทาก็ไม่ได้ขี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไป ขี่กันเล่นๆนะครับผมช่วงประมาณ 4-5 โมงเนี่ยนะครับเยสเยสเอาว่ะ นี่ไฟท้ายแม่งสวยว่ะไอ้เหี้ย
2,000 years later.
ระวังรถนะเว้ยออกถนนอะ ไปเลย ไปดิ <laughs> เยสเอาว่ะเยสเยสเอาว่ะไอ้เหี้ยเตตัน <laughs> เอาว่ะเยสโดเยสโดดิ <laughs> แม่งอย่างเอาอ่ะคนดูดูเยสเยสเอาว่ะเยสเยสโอ้ยเหี้ย <laughs> ต้องบิดล้อรอบบิดล้อรอบหน่อยมา ไปดิ โอ้ดูนะครับคุณดูแม่งจะแอคอะแต่มันแอคไม่ได้ไง <laughs> รถมันยังไม่ไล่น้ำมันนะครับคุณดู
Okay.
มันก็เลยแบบมีการสำลักออกๆหน่อยนะครับผมไป เอาดิ <laughs> เอาเหรอเอาดิ เยสเยสเอาว่ะอย่างเอาอ่ะคนดู
Okay.
แม่งไปแล้วอ่ะ เยสเอาว่ะ ไปดิ เดี๋ยวเราขี่ละลันเดียว
Okay.
เพิ่ม เดี๋ยวเราขี่ลันเดียว ไปถึงบ่อกุ้งอ่ะ
3 hours later.
ไปบ่อกุ้งไปบ่อกุ้ง ไปตีไปยูเทิร์นนะไปยูเทิร์น ไอ้เหี้ยไฟเลี้ยวเปิดหน่อย <laughs> ตีไฟเลี้ยวตีไฟเลี้ยวตีไฟเลี้ยวไอ้เหี้ยเฮ้ยสัตว์
เทพรถมันก็ขับกันแบบนี้แหละ
ไอ้สัตว์ <laughs> ตีไฟเลี้ยวดิไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยเกือบได้เสียค่าเสียหายแล้วเป็นไงล่ะ
Nope.
ไปดิ เกือบไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกือบใจหายครับคุณดู แม่งเอ้ยท่อกูไอ้เหี้ยเกือบไปช่วยรถเขาแล้วใช่ไหม เอาดิ ใส่เลยมั้ยล่ะ <laughs> ใส่เลยมั้ยล่ะ <laughs> ไปดิ เอานะไป ไปดิ <laughs> อย่าเอาอ่ะ ไอ้เหี้ย เอาว่ะจับจีเวตัวด้วย จับเอาดิ บิดล้อรอบอ่ะบิดล้อรอบหน่อยบิดแบบช้าๆมันจะขึ้นมันจะไม่ออก เอาว่ะคนดูแม่งเล่นแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยเอาอ่ะเยสเยสแม่งพอแม่งบอกทิกปุ๊บแม่งแอคเลยคนดู เอ้ย โอ้ไม่ไหวอะ ก็โอเคนะผมก็เป็นสีสันสำหรับ คลิปพี่นะครับผมสำหรับการเอาเจ้าบักแดงอวบกับเจ้าบักนิวออกมาขี่กันนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมพี่ฮะ บอกกุ้งบอกกุ้ง กูจะปิดคลิปไอ้สัตว์ <laughs> ก็ โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมก็หอมปากหอมคอนะครับผมแบบเจ้าบักนิวแล้วก็เจ้าบักแดงอวบนะครับผมก็คือออกมาขี่เล่นๆกันชิวๆนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกดกระดิ่งไปทั้งหมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของผมด้วยดูดิแม่งอย่างเอาอ่ะ ก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของพี่ด้วยช่องเฟซของผมก็ชื่อ Thanayu Hirunrat นะครับผมก็อย่าลืมไปกด subscribe กดติดตามช่องเฟซของพี่ด้วยไปแล้วคุณดูสวัสดีครับ แม่งไปไหนแล้ววะ <laughs> แม่งไอ้เหี้ยเหมือนกูมาฝึกเด็กขับรถเลย